ตัดเกรดนักเตะแมนยูนะครับนัดที่บุกไปเสมอเบิร์นลี่2-2นะครับผมอย่างที่เห็นกันเลยนะมาเริ่มคนแรกเลยนะครับผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลาเมนนะครับโอ้โห2ลูกที่เสียนี่บอกเลยว่าหมดปัญญาครับผมทำอะไรไม่ได้เลยครับหมดปัญญาเซฟนะแล้วก็ส่วนลูกอื่นนะถามว่ามีไหมมันก็แทบไม่มีเลยนะเพราะว่าเบิร์นลี่เนี่ยต้องยอมรับว่าก็ไม่ค่อยได้บุกเราสักเท่าไหร่นะเราบุกส่วนใหญ่กว่านะครับผมอ่ะกองหลังครับผมดีโก้ดาโลโอ้โหดาโลนี่มายืนแบ็คขวาวันนี้นี่โอ้โห รั่วเลยครับ รั่วเลยคือเป็นดาโลคนเดิมที่เราได้เคยรู้จักกันนะแม่งเอ้ยเห็นแล้วก็ปวดหัวนะไอ้สำหรับดาโลนะครับผมเอเดเฮเวนนะครับ 5.5 คะแนนเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดใน ต้องบอกว่าลูกแรกมีส่วนแล้วกันนะมันก็ทำเต็มที่แล้วอะแต่มันซวยจริงๆนะลูกแรกนะ ลิซาโดมาติเนสกับลูกชอนะครับก็อยู่ในมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะได้6กับ 6.5 คะแนนนะครับมากองกลางคนแรกบ้างครับผมคาเซมิโร่นะวันนี้ดูเชื่องช้าผิดปกตินะ ด้วย นักเตะเบอร์ลี่อ่ะเขาเข้าบอลเร็วคือแบบว่าวันนี้เห็นชัดเลยว่านักเตะเบอร์ลี่อ่ะบี้เร็วนะคาเซมิโร่ก็ดูช้าไปเลยนะครับผมอูกาเต้ครับ 6.5 คะแนนนี้ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีนะวันนี้ก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรมากมายนะครับเกมรับก็ช่วยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะอ่ะบรูโน่ ฟาร์นันเดสครับผมกัปตันทีมของเรานะวันนี้ได้มาลงสนาม60 นาทีนะ เห็นได้ชัดเลยครับว่าเกมที่มีบรูโน่กับไม่มีบรูโน่เนี่ยมันต่างกันแบบชัดเจนเลยนะโอ้โหบรูโน่นี่คือแบบที่สุดของเราและยังไงก็ห้ามขาดไปเลยนะตัวนี้นะอ่ะแผงกองหน้ามากนะครับผมแพทริกดอกูครับรับบกเป็นวิงแบ็กไม่ใช่วิงแบ็กสิเพราะเราเล่น 4-2-3-1 นะต้องแบบว่าตัวลุกด้านซ้ายนะครับก็ ยังดูเคอะเคอะเขินเขินนะแต่จังหวะแอสซิสต์ให้เซตโก้เนี่ยโอ้โหถือว่าทำผลงานได้อย่างดีเลยนะ มันดูดีกว่าเล่นวิงแบ็กอ่ะเล่นปีกไปเลยนะ <laughs> นะแต่ก็ เอาตัวใหม่ดีกว่าเนาะถ้าเกิดเลือกได้ใช่ไหมอ่ะมาซุดคุณย่าครับผม6คะแนนนะวันนี้คุณย่าก็ยังดูไม่ค่อยเข้ากับ 4-2-3-1 สักเท่าไหร่ต้องใช้คำนี้ยังต้องใช้เวลาปรับตัวนะแต่ว่าโหระดับแบบคุณได้เนี่ย เล่นแผนไหนก็ได้ ขอเวลาเขานิดนึงนะ เซตโก้ครับผม8คะแนนนะ ยิงไป2ประตูวันนี้นะแต่บอกตรงๆเลยน่าจะแฮตทริกครับน่าจะคมกว่านี้สักนิดนึงนะใครที่มาดูไฮไลท์หรือว่าอะไรเงี้ยก็บอกว่าหูย เซโก้ยิง2ลูกเลยอะไรเงี้ยสวยๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดดูเกมจริงๆเลยแหกขี้ตาดูจริงๆเลยนะตอนตี 3เนี่ยคือน่าจะมีโอกาสยิงได้เยอะกว่านี้นะสำหรับเซโก้นะแต่ถือว่า2ประตูเนี่ยถือว่าโอเคละยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับอ่ะตัวสำรองครับเลนนี่โยโรลงมาแทนเฮเวียนเนี่ยได้ 6.5 คะแนนนะก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรมากมายนะครับ เมสันเมาส์ครับลงมาแทนบูโน่เนี่ย เห็นชัดเจนเลยว่ามันต่างกัน อันนี้เห็นกันต่างกันเลยนะครับ โจชัวเซ็กเซ่นะครับลงมาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเนาะ คอบบี้ไมนูครับมีเวลาน้อยไปสักนิดนึงนะยังไม่ได้อะไรมากมายนะครับผม แต่คนนี้ครับผมเชเลซี่นะครับเจ้าหนูคนนี้นี่โอ้โหลงมาตะบันด้วยซ้ายนะครับบอลชนคานดังปังเลยนะโอ้โหถ้าเข้าไปนี่ถือว่าเป็นลูกที่สุดสวยเลยนะยังไงก็ดูดีมีอนาคตแน่นอนครับสำหรับเชเลซี่นะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับ